Snobby Story
สิบห้าปีผ่านไป หลังจากที่ป๋องแปงได้กินขนมลูกตุ้มสีรุ้ง ยามดึก กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บริษัท กูเกิล
เฮ้ คืนนี้คงจะกลับดึกอีกตามเคย งานคงจะไม่เสร็จแน่ๆ เหนื่อยจังเลยวันนี้ วันนี้คงต้องพอแค่นี้ละ แม่ครับ สงกรานต์นี้ ผมอาจจะไม่ได้กลับบ้านนะครับ งานคงไม่เสร็จ ขออยู่กรุงเทพก่อนนะครับ
ไม่กลับบ้านงั้นเหรอ อืม ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก
เฮ้ เราพักผ่อนในกรุงเทพดีกว่า ปีนี้คงนอนพักผ่อนสบายๆ อยู่คอนโดละกัน ในที่สุดก็ถึงคอนโด ง่วงจริงๆ นอนพักผ่อนดีกว่าเรา
เสียงกระดิ่งลมระนาดเอกดังกังวานเสียงเพลงสงกรานต์ใจปลื้มปีติน้ำหอมฉุยฉายสาดส่งความสดชื่นเราแม่น้ำสุขใจไม่มีเบื่อ ช่ำว้าวุ่นน้ำแรงฉีดสู่กายใครหัวเราะคิกคักสนุกสนานกันทุกคน เด็กชายเด็กหญิงวิ่งเล่นไม่รู้เหน็ดสงกรานต์นี้ให้ความสุขกับบ้านเรา พ่อแม่รอคอยลูกหลานกลับมาเรื่องเล่าความหลังยิ้มแย้มสงกรานต์นี้สุขใจในวันร้อนเรามากลับบ้านพบความรักไม่มีหมด สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริง เบิกบานใจ
ณ ตลาดในจังหวัดเพชรบุรี
หูย เธอดูสิ มีขนมหวาน น่ากินทั้งนั้นเลย เธอ
อืม ไม่เสียเที่ยวที่สงกรานต์นี้เรามาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะ
เอาอันนี้
เอาขนมนี้ครับพี่สี่
ครับ
ห้าสิบบาทครับ
ถุง
จ้า
ปีนี้มีลูกค้ามาซื้อขนมหวานเยอะจริงๆนะ
อืม พวกเราคงต้องเตรียมทำขนมเยอะ ๆ ให้พอขายลูกค้าแล้วละพ่อ
อืม เหลือเราแค่สองคนแล้ว ลูกจ้างก็กลับบ้านกันหมด
นั่นใครน่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่
อ้าว ไหนว่าจะไม่กลับบ้าน
ฮ่าฮ่า พอดี ผมคิดถึงพ่อกับแม่นะครับ เลยคิดว่ากลับมาดีกว่า อยากมาเล่นสงกรานต์บ้านเราด้วย
อ้าว อ้าว ป๋องแป๋งกลับมาบ้านแล้วเหรอ ไม่ได้เจอตั้งนาน วันนี้น้าน้าทำกับข้าว ชวนพ่อแม่มากินด้วยกันสิ
ขอบคุณครับ
ไปอาบน้ำก่อน แล้วมากินข้าวด้วยกัน ลูกกลับมาก็ไม่บอก เจ้านี่
และแล้วครอบครัวก็อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงเริงแบบว่าใจ อย่างดี สงกรานต์นี้สุขใจในวันร้อนเรามากลับบ้านพบความรักไม่มีหมดสงกรานต์สงกรานต์รื่นเริง เบินเริงเบิกบานใจ โอ้ ความรักไม่มีหมดสงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงเริงแบบว่าใจ อย่างดี สงกรานต์นี้สุขใจในวันร้อนเรามากลับบ้านพบความรักไม่มีหมดสงกรานต์
สงกรานต์ กลับบ้านกันนะครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของเรากันด้วยนะครับ